สื่อต่างประเทศถึงกับช็อก เมื่อรายงานข่าวล่าสุดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เปิดเผยว่ากองทัพไทยได้แสดงศักยภาพที่เหนือความคาดหมาย ด้วยปฏิบัติการรุกเร็วที่ทำให้โลกต้องหันมาจับตามองภายในเวลาเพียง หก ชั่วโมงกองกำลังไทย สามารถเคลื่อนพลอย่างเป็นระบบใช้ยุทธวิธีอันเหนือชั้นจนกลายเป็นข่าวดังไปทั่วสื่อสากล และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองทัพที่รุกเร็วติดอันดับโลก
การเคลื่อนพลครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซ้อมรบธรรมดา แต่ถูกจัดขึ้นภายใต้แผนการรบที่สมจริงโดยกองทัพไทยได้ใช้ทั้งหน่วยรบพิเศษยานเกราะล้อยางรถถังหลักและอากาศยานโจมตีร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดขึ้นคือการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติการผสมผสานในหลายมิติ ซึ่งทำให้สื่อต่างชาติต้องยอมรับในศักยภาพ
แผนปฏิบัติการถูกวางไว้อย่างรัดกุม เริ่มต้นจากการใช้หน่วยข่าวกรองระบุเป้าหมายหลัก จากนั้นจึงส่งหน่วยคอมมานโดเข้าลาดตระเวนและเจาะลึกเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย พร้อมกับใช้โดรนลาดตระเวนทางอากาศเพื่อควบคุมสถานการณ์แบบเรียลไทม์ยุทธวิธีเช่นนี้ทำให้การรุกเร็วมีความแม่นยำสูง
ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแรกหน่วยยานเกราะและรถถังหลักได้เคลื่อนที่เข้ายึดพื้นที่สำคัญอย่างรวดเร็วความเป็นมืออาชีพของทหารไทยในการวางกำลังทำให้แนวป้องกันของฝ่ายตรงข้ามจำลองพังทลายลงอย่างรวดเร็วจนผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติต่างทึ่งในความรวดเร็วและแม่นยำ
กองทัพอากาศไทยเข้ามามีบทบาทสำคัญด้วยการส่งเครื่องบินรบรุ่นใหม่เข้าคุ้มกันทางอากาศตัดเส้นทางการสนับสนุนของฝ่ายตรงข้ามทำให้การรุกทางภาคพื้นดินดำเนินไปโดยไม่มีอุปสรรคสื่อต่างประเทศรายงานว่าเป็นการผสานกำลังรบทั้งบกและอากาศที่ไร้รอยต่อ
หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จคือความพร้อมของกำลังพลทหารทุกนายได้รับการฝึกฝนในสถานการณ์สมมติที่ใกล้เคียงกับสงครามจริงการฝึกอย่างต่อเนื่องและเข้มข้นทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่ทำให้โลกจับตามองไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือการวางกลยุทธ์ที่เหนือชั้นกองทัพไทยใช้การโจมตีแบบสายฟ้าแลบโดยบุกเข้าไปในหลายทิศทางพร้อมกันทำให้ฝ่ายตรงข้ามจำลองไม่สามารถตั้งรับหรือปรับแผนได้ทันผู้เชี่ยวชาญทางทหารจากยุโรปถึงกับออกมาวิเคราะห์ว่ายุทธวิธีการรุกเร็วของกองทัพไทยครั้งนี้สามารถเปรียบเทียบได้กับกองทัพชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือรัสเซียซึ่งถือเป็นคำชมที่สร้างความภูมิใจอย่างยิ่งการควบคุมยุทธการทั้งหมดดำเนินไปด้วย ระบบสื่อสารดิจิทัลสมัยใหม่ผ่านดาวเทียมและเครือข่ายข้อมูลที่ปลอดภัย ใหญ่ทำให้ผู้บัญชาการสามารถออกคำสั่งและรับรายงานแบบเรียลไทม์สิ่งนี้คือหัวใจที่ทำให้การรุกเร็วสามารถดำเนินไปโดยไร้การสะดุดในเวลาเพียง หก ชั่วโมงกองทัพไทยสามารถเข้ายึดพื้นที่เป้าหมายจำลองได้ทั้งหมดโดยแทบไม่มีความล่าช้านักข่าวต่างประเทศหลายสำนักถึงกับพาดหัวข่าวว่า กองทัพไทยรุกเร็วระดับโลกพร้อมกับเผยแพร่ภาพการซ้อมรบที่สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ชมทั่วโลกปฏิบัติการดังกล่าวยังแสดงให้เห็นถึงความทันสมัยของอาวุธยุทโธปกรณ์ไทยไม่ว่าจะเป็นยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่โดรนลาดตระเวนและระบบสื่อสารเข้ารหัสซึ่งท้า งดหมดล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การรุกเร็วมีประสิทธิภาพสูงสุดกองทัพไทยไม่ได้แสดงแค่ความแข็งแกร่งแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ใหม่ในการพัฒนากองทัพสู่มาตรฐานสากล โดยผสมผสานทั้งกำลังคนเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ระดับสูงเข้าด้วยกันถือเป็นก้าวสำคัญที่ยืนยันว่าไทยสามารถยืนอยู่แถวหน้าของภูมิภาคได้นักวิเคราะห์จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบุว่าการรุกเร็วครั้งนี้ยังมีนัยสำคัญทางการเมืองและความมั่นคงเพราะมันแสดงถึงความพร้อมของไทยในการปกป้องอธิปไตยหากเกิดความตึงเครียดตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านจะต้องคิดไต ห่อรอบคอบก่อนเคลื่อนไหวใดๆสื่อตะวันตกบางสำนักถึงกับเปรียบกองทัพไทยว่าเป็นเสือซ่อนเล็บที่พร้อมเผยพลังทุกเมื่อความเงียบเชียบที่ผ่านมาถูกแทนที่ด้วยภาพการซ้อมรบที่ดุดันและมีประสิทธิภาพอย่างยิ่งทำให้ไทยกลายเป็นประเด็นพูดถึงในวงการทหารโลกในเชิงจิตวิทยาการแสดงศักยภาพเช่นนี้ยังช่วยเสริมขวัญกำลังใจแก่ประชาชนไทยเพราะทำให้เห็นว่ากองทัพสามารถดูแลปกป้องประเทศได้จริงในขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณเตือนไปยังฝ่ายที่คิดจะท้าทายอธิปไตยของชาติผู้เชี่ยวชาญบางรายยังวิเคราะห์ว่าปฏิบัติการรุกเร็วในครั้งนี้อาจเป็นการ ทดสอบยุทธวิธีใหม่ของไทยที่จะนำไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงในอนาคตโดยเฉพาะการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่เช่นสงครามไฮบริดและการใช้โดรนโจมตีนอกจากการเคลื่อนพลทางบกและอากาศแล้วยังมีการประสานงานกับหน่วยไซเบอร์ในการจำลองการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของฝ่ายตรงข้ามสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้พัฒนาเฉพาะด้านกำลังพลแต่ยังยกระดับสู่สงครามยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบกองทัพไทยยังเน้นการทำงานร่วมกับพันธมิตรนานาชาติโดยเชิญผู้แทนจากหลายประเทศเข้ามาสังเกตการณ์เพื่อสร้างความมั่นใจว่าประเทศไทยสามารถเป๊ะ ณกำลังสำคัญในการรักษาสันติภาพของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้แก่กองทัพไทยแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณต่อโลกว่าประเทศไทยพร้อมยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีไม่ยอมตกเป็นรองใครในด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศไทยที่สุดสื่อต่างประเทศได้สรุปตรงกันว่าปฏิบัติการรุกเร็วภายใน หก ชั่วโมงของกองทัพไทยคือ บทเรียนเชิงยุทธศาสตร์ที่โลกควรศึกษาเพราะมันแสดงให้เห็นว่ากองทัพขนาดกลางสามารถสร้างผลงานระดับโลกได้หากมีการวางแผนกลยุทธ์และความพร้อมอย่างสมบูรณ์แบบ